สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คอหวยส่องด่วน ทะเบียนรถนายกไปยะลา รับเลขเด็ด 16 ธันวาคม 64 วันที่ 15 ธันวาคม เวลา 7 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง กรุงเทพ ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 56 ตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา เพื่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบและติดตามงานด้านความมั่นคงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีประชาชนบางส่วนเดินทางมารอต้อนรับ โดยเฉพาะเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคที่ไม่ยอมพลาด เดินทางมาส่องเลขทะเบียนรถนายก ได้แก่ 1 ขอไข่ ขอไข่ 2880 งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาคอหวยรีบไปตามซื้อกันยกใหญ่ เพราะเดี๋ยวจะหาเลขไม่ทันวันประกาศผลรางวัล ในงวดประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก thetiger.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ